ดีมากเลย
อะไรดีมาก
พริตตี้ดีมาก
เฮ้ย
พี่คะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ พอดีว่าบูธโตไวอยู่ตรงไหนคะ
เฮ้ยพี่เขาอยู่อ้าว
ไม่เอาการทำงาน
ไม่เอาการเอางาน
อ๋อ
เห็นจากตรงนี้เอาดูดิ
ไหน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 
นั่นน่ะ สีน้ำตาลน้ำตาลเห็นไหมแนะนำนะตัวเนี้ยใช้ที่บ้านก็ได้นะ อันนี้มันคือหัวพ่นหมอกค่ะ แสดงว่าเขารถของเราได้ใช่ไหม พูดฉะเชิงเทราไม่เป็น สวัสดีค่ะ โตไว Channel สวัสดีนะคะ วันนี้พิเศษมากไม่เคยทำ vlog เลยเป็น EP แรกของเรานะ เรามางานเปิดตัว Mega Home สาขาฉะเชิงเทราตอนนี้เป็นเวลา 9:40 แล้ว เดี๋ยวเราไปดูว่าบรรยากาศในงานเป็นยังไง และ shelf ของโตไวของเราเนี่ยอยู่ที่ไหน เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
Yeah.
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่หน้าบูธแล้วนะคะ รองานเปิดงานอยู่ข้างหลังตรงนู้นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปชมบูธเราก่อนคร่าวๆ Action ตอนนี้เราก็อยู่ที่บูธของเราเอง บูธโตไวนะทุกคน ข้างหลังเหมือนจะมีเชิดสิงโตด้วยนะนนสีทองมาแต่ไกลเลย
有，中国新闻怎么写？
อันนี้เป็นล่าม
อ่ะแปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
พอดีว่าวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมางานเปิดตัว Mega Home นะ ที่ฉะเชิงเทรานะ
อ๋อ
ใช่ไหม
啊，我做什么操，就挖去找，跟他们做不起我呀。
ว่าเราไปกันเถอะ ทุกคนเห็นสีทองทองไหม โอเคทุกคนเดี๋ยววันเราจะเข้าไปดู5 4 3 2 action ตัดเองด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่า shelf ตัวของเราเนี่ยมีอะไรบ้างอยู่ตรงไหนส่วนไหนนะเดี๋ยวพาไปดูทุกซอกทุกมุมเลยไป
Okay.
ดีมากเลย
อะไรดีมาก
พริตตี้ดีมาก
เฮ้ย นี่เดินเดินเดินมานี่รู้เหรอว่า shelf เราอยู่ไหน
ไม่รู้เหมือนกันเดินหาอยู่เนี่ย
อ้าว
พี่คะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะพอดีว่าบูธโตไวอยู่ตรงไหนคะเอาเฮ้ย
เฮ้ยพี่เขาอยู่อ้าว
เอาไม่ใช่
อันนี้จะเป็นหมวก safety มาตรฐานมอก
มกอะไรครับ
什么什么什么说啊？
มกที่แปลว่า
A few moments later.
ไม่เอาการทำงาน
ไม่เอาการเอางานเลย
อ๋อ
เขาจัดสต็อกใหญ่มากนี่เห็นจากตัวนี้เทปน้ำผึ้งตัวไว
เฮ้ย
เฮ้ยของมันดีว่ะ
เออ
ต้องขอบคุณทีม Modern Trade ด้วยนะว่าเขาสามารถเอาของของเรามาไว้ที่นี่ได้นี่ สุดยอดเลย เห็นจากตรงนี้เอาดูดิ
ไหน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 
นั่นน่ะ สีน้ำตาลน้ำตาลเห็นไหมท่อ PE ของเรา เทปน้ำผึ้งต่างๆฮันน่ะ
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยอ๋อ เจอแล้ว สวยมาก สวยมาก ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ค่ะ
ร้อนไหมตรงนี้
ก็ไม่ร้อนนะคะ
แสดงว่าสาขานี้แอร์เย็น นี่จะเป็นท่อ PE ของเรานะทุกคน เห็นตั้งแต่อยู่ตรงนู้นเลยเนาะ
ของมันเด่นอ่ะนะ
ของมันเด่นแล้วเนาะอะไรเยอะ แนะนำนะตัวเนี้ยใช้ที่บ้านก็ได้นะ
อันนี้มันคืออะไรครับ
อันนี้มันคือหัวพ่นหมอกค่ะ ข้อดีของตัวนี้นะ คือปรับได้ 360 องศาเลย หัวจุกอะ่ะ แล้วก็สามารถเสียบสายไมโครได้นะ
สปริงเก้
สปริงเฮ้ย
เฮ้ย
สปริงก้า
เฮ้ย
สปริงเกอร์
เฮ้ยเฮ้ยถูก
ถูกแล้ว
เอาอะไรวะเนี่ย
แล้ว พาเขาไปเก็บหน่อยดิพาเขาไปเก็บหน่อยดิ แน่ ตอนนี้เราอยู่กับเทปน้ำพุ่งของเรานะคะทุกคน โปรแรงฉลองเปิดสาขาฉะเชิงเทรานะทุกคน รับฟรี 6,000 บาท ลดเพิ่มสมาชิกช่างลดเพิ่มอีก 3% แสดงว่าเขาลดของเราได้ใช่ไหม
ใช่ดิ
เขาจะลดเสียงเขาเราได้ใช่ไหม
ใช่
ลดไปเลยลดไปเลยค่ะ ตัวนี้เป็นเทปน้ำพุ่งนะทุกคนค่อนข้างที่จะขายดี ตัวนี้เทปน้ำพุ่งข้างบนเป็นเทปน้ำหยด insert เทปน้ำหยดให้หน่อย ขายดีมาก หาตัวค่อนข้างที่จะยาก แต่สาขานี้มีของพร้อมส่งนะทุกคน เทปน้ำพุ่งส่วนมากใช้กับพืช สวนพืชไร่เคยเห็นไหมที่ใช้เสียบกับข้อต่อ PE ไอ้ต่อ PE หรือว่าต่อ PVC ก็เดี๋ยวเราออกไปข้างหน้านะ ไปดูบูธเราแล้วก็อาจจะไปดูน้องสิงโตนะคะ สิงโตไม่ใช่สิงโตนำโชคนะ สิงโตแบบสิงโตแห่สิงโตอะ
<laughs> เฮ้ยสัมผัสได้ถึงอะไรบ้างครับเนี่ย
สัมผัสได้ถึง เจนว่าเจนสัมผัสได้ ภาพบรรยากาศคร่าวๆประมาณนี้นะคะ จะบอกว่า happy มาก ทีมโมเดิร์นเทรดเราดีมาก ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากมาซื้อของโตไวที่ Mega home สาขาฉะเชิงเทราด้วยนะคะ แล้วก็ Mega home ทุกสาขาทั่วประเทศ เยี่ยม
ไม่ไปอ่ะ
พูดฉะเชิงเทราไม่เป็น
เขาพลาดตั้งแต่ฉะเชิงเทราแล้ว